ไปคุยกับน้องเอกตอนนี้น้องเอกก็เดินสายต่างจังหวัดตลอดเลยนะครับวันนี้ไป test รถอะไรมาเดี๋ยวเราให้เจ้าตัวเขาคุยนะครับคุณเอกรินทร์
ครับ
อัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าไป test รถอะไรมาครับรบกวนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วจังหวัด
ครับ อ่าก็เป็นรถตัวใหม่ที่เปิดอ่าเปิดตัวล่าสุดของ
ไหนครับ
Honda ครับก็คือ
อ๋อครับ
Accord Hybrid ใหม่นะครับผม
ครับครับ
โอ้ครับ
อืมก็ถือว่าตัวนี้เป็นนวัตนวัตกรรมใหม่ของ Honda เลยคือได้มีการอ่าปรับเขาเรียกว่าปรับปรุงระบบไฮบริดให้มันดีขึ้นสมบูรณ์
ครับ อ๋
อืม
แบบยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อครับ
ครับ ครับ
อ่าโดยตัวนี้ก็อย่างอ่า Honda Accord ตัวนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ตัว
ครับ
สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม
อ๋อครับคุณเอก
อืมสองจุดศูนย์
บวกกับ
เลยครับ
บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัว ซึ่ง
อืม
จากเดิมก็คือใช้น้ำมันร่วมกัน
ครับ ครับ
อย่างในรุ่นที่แล้วเนี่ยจะใช้น้ำมันร่วมกันกับไฟฟ้าแต่พอมารุ่นนี้ก็คือเป็นใช้ไฟฟ้า
อืม ครับ
แต่ว่า
อ๋อ
ตัวตัวน้ำมันที่ที่เราเติมไปเนี่ย
ครับท่าน
เอาทำหน้าที่ปั่นปั่นตัว generator ให้ไป
อ๋อ
สร้างไฟครับผมสร้างไฟฟ้าขึ้นมา
อ๋อ เหรอครับอ๋อปั่น
อ๋อครับ
ครับผมคือจะคือจะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตัวเก่าครับผม
generator ตั้งไฟอืม อ๋อครับ ครับอ๋อโอ้
ครับ ครับ
ฮะ
โหแปลกแปลกใหม่
ซึ่ง
ก็จะ
เลย
ซึ่งตอนตอนทดสอบเนี่ยก็
ดีขึ้น
ครับ
เอ่อถือว่าตัวระบบไฮบริดของของทาง Honda เองถือว่า
ครับท่านครับ
อ่าแรงเลย
โอ
ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับผม
้ อ๋อ
อืม
ตัวนี้
เหรอครับ
อืม
อ่า
ติดใจอะไรบ้างกับตัว Honda Hybrid ตัวใหม่เนี่ย Accord เนี่ยฮะคุณเอก
ผมว่าตัวไฮบริดเนี่ยนะครับที่ปรับปรุงใหม่ผมว่า
ครับ ครับ
ทำให้ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับคู่แข่งเลยอย่างอย่างอย่างทางค่ายหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อครับครับคุณเอกครับแล้วอย่างนี้คุณเอกจะให้กี่คะแนนดีสำหรับไฮบริดตัวใหม่ของ
ครับแล้ว
Accord เนี่ย Honda เราเนี่ยฮะ
ผมว่าถ้าตัวตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับตัวอย่างรุ่นที่แล้วเนี่ยผมว่าให้เก้าเลยครับ
ครับ โอ้โห
อืม
เนาะเพราะว่าระบบไฟฟ้าของทาง
ครับ
Honda คือทั้งคันเนี่ยไม่มีอย่างอย่างปั๊ม
ครับ
power หรือระบบอะไรต่างๆไม่มีครับผมเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลย
อ๋อ ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืม
ครับ
ได้ครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณน้องเอกมากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับ เดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับน้องเอกครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับคุณเอกลินนะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับเวลาในช่วงนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันช่วงที่สองอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่
เดี๋ยวมาต่อช่วงที่สองค่ะ
ครับพักสักครู่ครับ
นะครับ
ค่ะ